สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็มาพบพ้อกันคือเก่าเนาะ ทางช่องสาวหลงบ้านนาเด้อพี่น้อง <laughs> อยู่เมือไฮ่เมือนาเนาะ ฝนตกตั้งแต่เช้าพุ้นแหละพี่น้อง กะอยู่เมือนา กะได้มาแต่อันฉีดวัคซีน สักวัคซีนเข็มที่ 2 พี่น้อง กะพากันไปกับแมงปอมื้อเช้านี่เนาะ ป๊อ กะรอคิวยาวเติบพี่น้อง ไปแต่เช้าก็จนเที่ยงพุ้นแหละ เพื่อเฮาได้สักหมอผู้เดียวเนาะ เพิ่นกะจับหน้าจับหลังหั้นแหละ ฝนกะหยิบๆ อยู่แนวนี้เนาะ กะบางคนเพิ่นกะย่างไป เพราะว่าผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบ่มีรถ เพิ่นกะย่างไปพี่น้อง ซุมเฮากะได้ขับรถออกไปกะ <laughs> เกือบอันพาเพิ่นแมบขี้ตมพี่น้อง มันอัน อุ้ย บ่อยากสิเว้า บ่อยากบรรยาย ทางก็ได้ ผิดพลาดหน่อยหนึ่งก็ถือว่าแอบแหยบลงขี้ตมเลยเนาะ ทางก็แบบว่ารถเที่ยว ทั้งรถทั้งคนหั้นแหละพี่น้อง แล้วก็งัวอีก ผู้เพิ่นไปเลี้ยงงัวกะแฮงเพเข้าไป ไปจนสิบ่อยากได้พุ้นแหละพี่น้อง รถจักรเนาะ คันบ่อลีอลอกะ มื้อน่ะ คือข้อยว่าหั้นแหละ เกือบอีพ่อพาอันปากคาบขี้ดิน <laughs> ข้อยจนย่างเอาย้าน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหนทางเด้อ ไปก็ต้องอันกั้นใจ อีแม่ลาวจนบ่ขึ้นนำรถฮะ ลาวย้าน เพราะว่ามันเจือกเนาะ แบบมันเป็นดินตมดินดะ ทางกับพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงรถผู้บ่าวเร่งทึนๆ อยู่ เพิ่นทางเพหั้นแหละ มันมื้อนี้ฝนตกกะบ่อยากหลายปานใดเนาะ อันนี้หาไคแน่ ไคกว่ามื้อเช้านี่อีก เพราะว่ามันมีแดด แดดประมาณนั้น 10 นาทีนี่แหละพี่น้อง แต่มันกะ คันแดดกะแห้งนะทางนี่ โอ้ น้อยๆ นะ มาแต่โรงเรียนบ่ ขี่รถถีบมา กะบ่ได้มีหยังหลายดอกพี่น้อง มื้อนี้กะสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเลี้ยงงัวเนาะ หลังจากกันเฮามาจากฉีดวัคซีนก็ได้ บ่ได้แม่นบ้านข้อยเนาะ เพิ่นอยู่ข้างนอกพุ้น จักถีบรถมาแต่ไส มาแต่ไสหาม มาแต่ไส มาแต่นา เพิ่นสิเมือบ้านเพิ่นพี่น้อง บ่ฮู้ดอกว่าไผ ข้อยบ่จื่อ ไปเลี้ยงงัวไปพี่น้องบัดนี้ ฝนรินเด้อ มืดฟ้ามืดฝน ฝนฝอยเนาะ ตอนนี้กะได้กั้งจ้องหั้นแหละ ພຸ້ນພີ່น้อง มืดมาอีกแล้ว โอ้ ตกเบิดคืนนะ ว่าสิได้เกี่ยวข้าว คือสิบ่ได้เกี่ยวซ้ำ ทำอิดว่าสิเกี่ยวมื้อนี้แหละ คันฝนหยุดเนาะ ผัดเฮ็ดได้ซะ ตกเลย บ่ฮู้ว่าสิตกจักมื้อ นี่แหละข้าวที่ว่าสิเกี่ยวกะพี่น้อง โอ้ย เก่งเย่งกังย่างเนาะ ข้าวหว่านได้อันนี้ หว่านบ่หรือหยอด สามไฮ่สี่ไฮ่ ข้าวมันบ่หนาเนาะ เกี่ยวก็คือสิแล้วไวอยู่ มันบ่งามคืออันบ่อนเฮาไปรับจ้าง คันมันงามคือสิได้ข้าวอยู่ ปีนี้บ่ได้ข้าวเนาะพี่น้อง 35 ชุดก่อนกะบ่กุ้มซ้ำกิน เพราะว่าเฮาคนลาวกินข้าวหลายเนาะ กินจนเหลืออิ่มพู้นแหละพี่น้อง บ่คือฝั่งไทยเพิ่นเนาะ กินดำน้อยก็อิ่มแล้ว อันนี้โลดซุมเฮาบางเทื่อก็กินมื้อละสามเวลาสี่เวลา ก็หลายคนอีกเนาะ มีแต่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเบิดเลยทางนั้นค่ะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ดีอยู่ กะนับแต่มื้อนี้ต่อไปกะ คันบ่ได้ลงคลิปกะขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เด้อ เพราะว่ามื้อแลงนี่คือสินอน พากันนอนไข้พี่น้อง เพราะว่าไปฉีดมาแล้วเข็มทำบิดกะพากันไข้ 3 มื้อพู้น กับสาวแมงปอเพิ่น พากันนอนไข้ ค่ำมาแล้วกะหนาวหนาว ไข้ขึ้นเนาะ มื้อแลงนี่กะคือสิคือกัน กะจักสิแนวใดแหละ จักสิไข้จักมื้อแหละมื้อแลงนี่ เพราะว่าหลังจากที่เพิ่นฉีดเข้าไปแล้วกะฮู้สึกหล่อยกะตนกะโต ฮ้อนๆ หนาวๆ อยู่ กะสิเป็นไข้แล้วแหละ ค่ำจักหน่อยนี่กะออกฤทธิ์เลยยากะนะพี่น้อง บ่แม่นจอห์นสัน บ่แม่นซีโนฟาร์มเนาะ จักชื่อแนวใดวะ ข้อยลืมแหละ ลืม เพิ่นฉีดให้แล้วก็แม่นฉีดโลดนะ ลืมว่าชื่อแนวใด ฝนรินอยู่ เลี้ยงงัวกับคุณยายเด้อมื้อนี้พี่น้อง เพิ่นผูกไว้เนาะมื้อเช้านี่ ตอนซุมข้อยไปอันฉีดกะ เพิ่นเบิ่งผู้เดียวเพิ่น พ่อก็ไปฉีด น้องก็ไปฉีด ส่วนแม่ข้อยหาถืกจอห์นสันว่า เพิ่นได้อันฉีดเข็มเดียวเนาะ มีแต่ซุมข้อยฉีดสอง บัดนี้ก็จบบริบูรณ์แล้วพี่น้อง เพิ่นจ้ำกาให้แล้ว แล้วแล้ว ครบสองเข็มแล้วกะเรียบร้อย สาวอนากาพู้นแหละ ยับลงใส่ข้าว ลืมบอกพี่น้องเนาะว่างัวน้อยข่อยได้สองโตแล้วเด้อ ว่าสิอัปเดตให้เบิ่งก็บ่ได้อัปเดต ในไสแหละ สิพาไปเบิ่งงัวน้อย งัวน้อยสองโต ตาแพง ตาแพง นี่ลูกของนางอันนี้ กับลูกของนางอันนี้ นี่พี่น้อง โตแม่เบิดสองนะ กะได้ก็บ่ได้กลืนมือกันปานใดเด้นี่ นอนแหละ นอนตากฝน โตใดลูกของไผแล้วบัดนี้ อันนี้หาคือสิแม่นได้ก่อนอันนี้นะ สิเหยียบกันไป โตเถิกบ่แม่หรือโตแม่ <laughs> อีแม่ มันคุ้นอยู่นะ มันสิเตะเพิ่นแล้วจักหน่อย โตแม่เบิดสองพี่น้อง กะได้คนละมื้อ แต่มันกะส่ำกันเนาะ สีแดงๆ หาได้ก่อน สีขาวหน่อยหนึ่งหาได้ตำหลัง ห่างกันจักทิตแม่ ห่างกันทิตหนึ่งพี่น้อง ใหญ่เลยเด้ กะดีเนาะ เพิ่นได้ยามนี้มันมีหญ้าให้กิน จักหน่อยแล้งจักหน่อยกะเบิดหญ้าเลย สิบ่ตุ้ยหั้นแหละ มาดู ปบมันย้าน โตแม่เบิดสอง เสียงฝนกะหึมหำหึมหำพี่น้อง เสียงฟ้าดัง ผู้เพิ่นไปหาแม่เพิ่นแล้วพี่น้องเอ้ย ส่วนนางอันนี้ก็มาหาแม่ เพิ่นย้านติบ่ เด้ เราจับให้เบิ่งเลย มันก็ให้เจ้าบายซะ มันย้านเขาจ้องเฮานี่บ่จัก มันจั่งบ่ให้เฮาใกล้ มาพี้ มาดู <laughs> มันก็คุ้นอยู่เนาะ เพิ่นให้จับเด้อพี่น้องเอ้ย บางโตก็ขี้ลากขี้ดื้อ อันนี้ไคแน่ยังให้เล่นนำ ตอนนี้ฝนก็เริ่มแฮงเติบแล้วพี่น้อง อุ้ยแฮงๆ สิไล่เข้าคอกเข้าแหล่งแล้วก็สิเมือแล้วเนาะ บัดนี้ปลด แต่ละโตก็ต้องปลดคอออก ปลดคอวะ ปลดเชือกออกแต่คอเนาะ เพราะว่าย้านมันเหยียบกันหั้นนะ ย้านมันซนกันอยู่ในคอก เพราะว่าคอกเฮามันบ่กว้างเนาะ กะสิไล่เข้าคอกแล้วบัดนี้ แล้วกะสิพากันเมือเฮ็ดเวียกหั้นแหละพี่น้อง ค่ำแล้ว <laughs> แล่งแล่ง ไปเมือ ผูกไว้อยู่นานี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาเพิ่นเมือบ้านดอก มันเปื้อนเนาะ ทางก็ได้ เปียกเบิดแหละงัวกะพี่น้องเอ้ย <laughs> แล่ง เข้าแล่งเข้า เข้า โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบไปส่ำนี้เด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลงบ้านนานี่เด้อ และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเด้อพี่น้อง เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของสาวหลง พ้อกันคลิปใหม่และคลิปต่อๆ ไปเด้อ มันซนเด้อ เพิ่นห่วงลูกเพิ่นพี่น้อง